สวัสดีค่ะ ช่อง Rammy DIY ค่ะ วันนี้จะพามาทำกระทงใส่ขนมแบบง่ายค่ะ สวยเก๋ไก๋แล้วก็น่ารักด้วยค่ะ ติดตามรับชมได้เลยค่ะ วัสดุมีดังนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ ก็จะเป็นใบตองค่ะ อันที่2กรรไกร อันที่3แม็กเย็บ อันที่4ไม้บรรทัดค่ะ วิธีทำนะคะ อันดับแรกเลย เราจะนำใบตองมาฉีกก่อนค่ะ เราฉีกใบตองเป็น2แผ่นค่ะ ให้เท่าๆกันค่ะ ใบตองที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นใบตองที่มีความนิ่มนะคะ ถ้าหากว่าเราตัดมาใหม่ๆ แล้วก็ควรจะนำไปผึ่งลม ผึ่งแดดนิดนึง ให้ใบตองมีความนิ่มค่ะ อันนี้เราใช้ใบตองที่มีความกว้างอยู่ที่ประมาณ 4.5 นิ้วค่ะ ส่วนความยาวก็แล้วแต่ขนาดใบตองนะคะ อันนี้ความยาวอยู่ที่ประมาณ 10 นิ้วค่ะ วิธีทำ เราจะนำใบตอง2ใบ มาประกบกันแบบหัวท้ายค่ะ เมื่อได้ขนาดเท่ากันแล้วนะคะ ให้เราใช้กรรไกรตัดส่วนที่เกินออกค่ะ วิธีการตัดเพื่อนๆจะใช้ไม้บรรทัดมาทาบก่อนก็ได้นะคะ หรือจะตัดแบบไม่ใช้ไม้บรรทัดก็ได้ค่ะ ก็แล้วแต่ความถนัดนะคะ ตัดหัวท้ายค่ะ ให้เท่ากันค่ะ อันนี้ความกว้างความยาวนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชื่นชอบนะคะ ว่าอยากจะได้ใบเล็กหรือว่าใบใหญ่นะคะ ตัดด้านข้างให้เท่ากันค่ะ แล้วตัดด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งให้เท่ากันค่ะ ถ้าเราตัดทั้ง4ด้านให้เท่ากัน เวลาที่เราทำกระทงออกมานะคะ ก็จะมีความสวยค่ะ ตรงนี้ก็เยื้องๆนิดนึงค่ะ ถ้าหากว่าเราอยากได้เส้นตรงนะคะ เราก็ใช้ไม้บรรทัดมาทาบก่อนก็ได้ หรือจะใช้ปากกาขีดก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดตามแนวเส้นตรงได้ค่ะ เราจะตัดใบตองในลักษณะเป็นรูปของสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ แล้ววิธีการพับนะคะ ตรงนี้เราจะพับอยู่ที่ประมาณ1นิ้วค่ะ กดใบตองลงนิดนึงค่ะ แล้วใช้นิ้วโป้งจับไว้นะคะ ดันไว้ แล้วใช้นิ้วชี้นะคะ กดไว้ด้านหลัง แล้วก็ค่อยๆดันเข้าไปค่ะ ก็จะพยายามจัดมุมให้ตรงกันค่ะ ให้ปลายของใบตองนะคะ มีความเยื้องเท่าๆกันค่ะ แล้วใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ เย็บไว้ทั้งสองฝั่งค่ะ อันนี้ถ้าเพื่อนๆไม่ใช้แม็กก็ได้เหมือนกันนะ เพื่อนๆจะใช้เป็นไม้จิ้มฟันหรือว่าไม้แหลมๆมาปักก็ได้เหมือนกันค่ะ อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็พับเหมือนกันค่ะ ให้ความยาวของขอบใบตองนะคะ อยู่ที่ประมาณ1นิ้วเหมือนกันค่ะ ตรงนี้เราค่อยๆจับแล้วก็ค่อยๆพับลงไปค่ะ แล้วก็จัดมุม ถ้าหากว่ามุมไม่ตรงกันเราก็จับใหม่ได้ค่ะ ค่ะ ค่อยๆบีบเข้าหากันค่ะ เมื่อบีบเข้าหากันแล้วมุมของใบตองก็จะตรงกันพอดีค่ะ ถ้าหากว่าไม่ตรงเราก็สามารถใช้กรรไกรเล็มออกได้นะคะ ค่ะ เล็มออกให้ใบตองมีความตรงค่ะ แล้วกระทงของเรานะคะก็จะสวยแล้วก็น่ารักค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ก็เป็นขั้นตอนและวิธีการทำกระทงใบตองนะคะสำหรับใส่ขนมหรือว่าใส่อาหารได้ค่ะ สวยเก๋ไก๋ไม่แพ้ใครเลยค่ะ วิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ทำง่ายและก็ประหยัดด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่แรมก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปของ Rammy DIY มาตลอดค่ะ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่แรมด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ